เนี่ย ลงจากรถปุ๊บ เจอไข่เฉยเลย What is that? <laughs> สปอน
One more egg. <laughs> Chicken egg or duck egg?
เมือน
One.
ปองเมือน Here.
Yeah.
Lucky.
ថ្មី
Put here first.
Careful, sit down.
Don't sit down นะ
Put in.
โอเค
មន់ដើរធ្លាក់ពងលើយើងដើរ
ฮะ นี้เรามาที่ปราสาทสมปือหรือสำเภา ไม่รู้ว่ามันเข้าทางไหนนะเห็นมีทางเดินก็ ลองเดินเข้าไปดูแล้วกัน ผมอยู่ไม่ไกล มีทางเดินป่ะ โอเคมีทางเดิน คิดว่าหน้าฝนเข้ามาไม่ได้มีแต่น้ำ หน้าแล้งแล้วก็เดินเข้ามาดูจืดเข้ามาเนี่ยแหละ มันเดินได้ไม่เปียก ดูลึกลับลับลึกมาก เห็นเลยมีหน้าต่างแบบนี้เป็นลักษณะ ของที่พักคนเดินทางในจารึกบอกไว้ วหนิคฤหะ ที่พักคนเดินทาง หรือบ้านมีไฟบ้านมีไฟ มีไฟ สำหรับคนเดินทาง ในจารึกปราสาทพระขันมีบอกไว้มีสร้างอยู่121แห่ง ที่นี่ผมเคยเห็นในรูปเนี่ยจะมีคล้ายๆกับมีคนมาบำเพ็ญพรตอยู่ที่นี่ เดินไม่มีหวัง สะพานล้ม ที่พักคนเดินทาง แต่ก่อนก็คงมีคนเดินทางแล้วก็มาพักแบบนี้แหละครับ ที่พักคนเดินทางเนี่ยด้านหนึ่ง จะไม่มีหน้าต่างส่วนอีกด้านหนึ่งอาจจะมีหน้าต่าง ที่พักคนเดินทาง สังเกตดูจะมีแบบหน้าต่าง1 2ที่นอนก็เป็นหน้าต่าง แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีช่องระบายอากาศ ช่องระบายอากาศ แต่ด้านนี้ ไม่มีอะไรด้านนี้ทึบตัน ไม่อยากจะเหยียบบนไม้เดี๋ยวไม้ผุ บางที่จะมีหลืบอยู่ข้างบน บางที่เห็นเป็นหลืบเหมือนกับว่าเป็นวางที่วางไฟวางโคมไฟ เพราะเธอวางในช่องแบบนี้ลมพัดมาไฟก็ดับ อาจจะวางบนหลืบอย่างนั้นมากกว่า ที่พักคนเดินทางที่นี่ ยังสมบูรณ์อยู่เลย สมบูรณ์มาก น่าสมบูรณ์ที่สุดละที่เห็น มาแล้วมันต้องลอดหน้าต่างออกไป